เชฟสาวทะลุมิติ บทที่สามสิบ เงาดำที่ถูกลือว่าเป็นผี
ผี ผีจริงๆ
เงาดำที่ได้ยินเสียงทำท่าเหมือนกับหันซ้ายหันขวา แล้วกระโดดขึ้นกำแพงหนีไปก่อนที่ซิงถิงและอู๋ซวนจะออกมาที่สวนหลังร้าน ในขณะที่เยว่สือตามมาหลบหลังอู๋ซวนอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว
ใช่ผีจริงๆ ใช่หรือไม่
หากเป็นคนเขาสู้ แต่หากเป็นผีขอเผ่นก่อนล่ะ
ไม่ใช่นะ
ซิงถิงทำหน้านึกคิด นางมั่นใจว่าเงานั้นไม่ใช่ผีแน่ๆ
ข้าเห็นเขาใส่หมวกสาน มีผ้าแพรสีดำปิดรอบตัว เหมือนกับหยวนเชาหรือ
ฮะ หยวนเชา คนที่กินเลือดคนนั้นน่ะหรือ แบบนั้นน่ากลัวกว่าผีอีก
แค่คิดว่าจะต้องประมือกับคนที่ดูอันตรายแบบนั้นเยว่สือก็ตัวสั่นแล้ว ฝีมือสมัครเล่นอย่างเขากับคนแบบนั้นมันคนละระดับชั้นจะไปสู้อะไรได้ ไม่ถึงหนึ่งกระบวนท่าก็ตายแน่นอนไม่ต้องพนันให้เสียเวลา แถมน่าจะตายแล้วยังคงถูกสูบเลือดจนหมดตัวเป็นแน่
ถามจริงเถอะ เขาไม่ใช่ผีหรือปีศาจแน่หรือ ทำไมถึงต้องกินเลือด แถมยังต้องคลุมผ้าดำทั้งตัวอีก
คำถามนี้ไม่มีสหายคนใดเอ่ยปากตอบมาได้ ซิงถิงเองนางก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหตุใด แต่สภาพตอนที่นางเห็นร่างกายของเขานั้นมันทำให้นางรู้สึกเหมือนกับว่าเขาป่วยเป็นโรคอะไรบางอย่างดูน่าสงสารไม่น้อย
ไม่รู้ แต่เหมือนเขาจะไม่ได้มาร้าย
อู๋ซวนและเยว่สือมองตามนิ้วของซิงถิงที่ชี้ไปยังหินก้อนหนึ่ง ซึ่งบนหินนั้นจากเดิมเป็นดอกไม้แห้งเหี่ยว แต่ทว่าเวลานี้กลับเป็นดอกไม้สดสีขาวนวลดอกหนึ่งมาวางแทนที่ บ่งบอกได้ว่าหยวนเชานั้นคงมาไว้อาลัยให้แก่ผู้ตายเป็นแน่ ซึ่งจากที่เถ้าแก่ผู้เป็นเจ้าของร้านเล่ามาเรื่องที่พ่อครัวคนเก่าเสียชีวิตมันก็ผ่านมานานแล้ว แต่ทว่าหยวนเชาเองคงจะมีบางอย่างในใจถึงได้มาที่นี่ตลอด ซิงถิงคิดในใจโดยไม่ได้เอ่ยออกไป
หากเขาไม่ได้คิดร้ายกับเราก็ปล่อยเขาไปเถอะ อย่าเสียเวลานอนเลย
ว่าแล้วอู๋ซวนก็เดินกลับเข้าไป ตามด้วยเยว่สือที่เลิกใส่ใจ เพราะว่าง่วงนอนเต็มที ซิงถิงเงยหน้ามองพระจันทร์ข้างบนซึ่งวันนี้เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงพอดี แสงสีนวลส่องสว่างให้กลางคืนนี้สดใสกว่าปกติ เมื่อไม่เห็นว่าหยวนเชาจะกลับมานางก็เดินตามสหายกลับเข้าไปพักผ่อน ร่างภายใต้ผ้าแพรสีดำถอนหายใจเล็กน้อย เขาหนีขึ้นมาซ่อนตัวอยู่บนหลังคา หมวกที่ถูกถักติดกับผ้าแพรสีดำถูกถอดออกเผยให้เห็นใบหน้าขาวซีด ริมฝีปากรั้งตึงกับแผลพุพองเล็กน้อยตามใบหน้าและร่างกาย แววตาที่ไม่เหมือนกับมีชีวิตแลดูเศร้าหมองและอาลัยขณะทอดสายตาเหม่อมองดวงจันทร์
ที่นี่เป็นร้านอาหารอีกครั้ง
เสี่ยวเอ้อโต๊ะข้าได้หรือยัง
เสียงตะโกนเรียกของลูกค้าดังขึ้น ทำให้เสี่ยวเออเพียงคนเดียวถึงกับแทบจะรับมือไม่อยู่อีกตามเคยแม้จะเปิดร้านมาสามสี่วันแล้ว
มาแล้วขอรับ
เขารีบวิ่งถือถาดที่มีน้ำแกงไปส่งทันทีพร้อมยิ้มประจบ
น้ำแกงตุ๋นยาจีนหอมอร่อยมาแล้วขอรับ
เมื่อได้อาหารที่สั่งแล้วลูกค้าก็อารมณ์ดีขึ้นเยว่สือถอนหายใจ ไม่ทันได้พักก็ต้องไปรับลูกค้าอีกโต๊ะ ตอนแรกเขานึกว่างานเสี่ยวเอ้อจะง่ายๆ แต่ที่ไหนได้ เหนื่อยสายตัวแทบขาดไม่พอ ยังต้องมารองรับอารมณ์ลูกค้าที่สั่งแล้วได้ช้าไม่พอใจอีก
ซิงถิงเร็วๆโต๊ะสามดูท่าจะอารมณ์ไม่ดีเสียแล้ว
ได้
ซิ่งถิงเองก็พยายามเร่งอย่างสุดฝีมือ แต่เหมือนเป็นเพราะนางโหมงานหนักมาติดต่อสี่วันจึงรู้สึกเพลียไม่น้อย ส่งผลให้ความเร็วในการทำลดลงด้วย ตอนนี้นางเริ่มคิดที่จะหาคนมาเพิ่มอีกคนสองคน และควรจะมีวันหยุดของร้านสัปดาห์ละหนึ่งวัน หากไม่แล้วก็พวกนางคงทำการไม่ไหวแล้วจะส่งผลเสียกับชื่อร้านด้วย อีกอย่างหลังจากที่นางทดลองขายมาสามสี่วันนี้นางคิดว่าจะต้องปรับรายการอาหารเสียใหม่ ซึ่งการกินของคนที่นี่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบอาหารจานเดียวกันเท่าไรนัก
ไก่ผัดสามรสโต๊ะสามได้แล้ว
เมื่อนางเอ่ยพร้อมส่งจานอาหารให้ เยว่สือก็รีบรับไปส่งโต๊ะสามทันที ขณะที่ซิงถิงกำลังง่วนอยู่กับการทำอาหาร นางรู้สึกเหมือนมีคนจับตามองจึงขยับเข้ามาใกล้อู๋ซวนเล็กน้อยก่อนจะกระซิบถาม
วันนี้เจ้าก็รู้สึกเหมือนข้าหรือไม่
มีคนมองอยู่
เสียงเรียบเอ่ยต่อให้เพราะเขาเองก็รู้สึกเช่นกันซิงถิงพยักหน้ารับ เพราะนี่ก็เป็นวันที่สองแล้วที่นางกับอู๋ซวนรู้สึกเช่นนี้ เมื่อถึงช่วงเย็นซึ่งใกล้ค่ำจะมีสายตาจับจ้องคล้ายมาจากทางสวนหลังร้าน ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นหยวนเชาเป็นแน่ ซิงถิงถอนหายใจนางรู้สึกอึดอัดไม่น้อย ครั้นจะเข้าไปทักทายเขาก็ไม่ยอมออกมาเจอพวกนางด้วย พอนางลองเดินไปดูหลังร้านเขากลับหนีไปตลอดทิ้งไว้เพียงแค่รอยเท้าเท่านั้น
เอาอย่างไรดี อยู่แบบหวาดระแวงแบบนี้ข้าไม่ไหวนะ
เยว่สือบ่นอุบ แล้วลูบแขนที่ขนลุกของตนเบาๆ ตอนนี้อู๋ซวนออกไปส่งแม่นางเวยหว่านที่ร้านเถ้าแก่จิน จึงเหลือเพียงแค่ซิงถิงและเยว่สือที่กำลังปรึกษาหารือกัน
จะให้ทำยังไงได้เล่า ข้าลองเรียกแล้วเขาก็ไม่ยอมออกมาเจอ
เขาไม่ไว้ใจหรือเปล่า
อู๋ซวนที่เพิ่งจะกลับเข้ามาเอ่ย
อาจจะใช่
ซิงถิงนิ่งคิด
เอาแบบนี้ พวกเจ้าขึ้นไปนอนก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะลองอยู่รอเขาดูเผื่อเขามาอีก
จะบ้าหรือไง หากเจ้านั่น
เยว่สือทำท่าเชิดคอแทนคำเอ่ย
ข้าว่าไม่หรอก
เสี่ยงเกินไป
อู๋ซวนเอ่ยแย้งเช่นกัน
แต่มันก็ไม่มีวิธีอื่นแล้ว หากปล่อยไปแบบนี้ พวกเจ้าเองก็ไม่สบายใจด้วยไม่ใช่หรือ ไหนจะเหนื่อยจากงานแทนที่จะได้พักผ่อนสบายๆ ยังต้องมานั่งระแวงกันอีก อย่างน้อยขอแค่รู้เหตุผลและมั่นใจว่าเขาไม่ได้มาร้ายก็พอ
บุรุษหน้าหวานสบตากับสหายสองคน
เถอะนะ ข้าคิดว่าเขาไม่ทำร้ายข้าอีกหรอก
เจ้าก็เป็นแบบนี้ทุกที
อู๋ซวนเอ่ยแล้วถอนหายใจเบาๆ
แล้วแต่เจ้า
เอาจริงหรือ
เป็นเยว่สือที่ไม่ไว้ใจแทน เพราะเขานั้นจับไอสังหารได้ เขารู้สึกได้ว่าบุรุษใต้ผ้าคลุมสีดำนั้นปล่อยไอสังหารจางๆออกมา แม้บางครั้งอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ก็ทำให้รู้สึกเย็นยะเยือกไม่สมควรเข้าใกล้ หรือจะเรียกให้ถูกก็คือสัญชาตญาณของเขากำลังบอกว่าบุคคลผู้นั้นไม่ควรผูกมิตรด้วย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ หากเขามีท่าทีจะทำอันตรายข้า ข้าจะรีบตะโกนเรียกพวกเจ้าทันที
อู๋ซวนพยักหน้ารับ เยว่สือแลดูไม่อยากจะไว้ใจ แต่ในเมื่อสหายสองคนตกลงกันเรียบร้อยแล้วเขาจึงไม่ขัด
ก็ได้ มีอะไรก็รีบเรียกข้า เดี๋ยวข้าพาหนีเอง ข้าหนีเก่ง
ซิ่งถิงหัวเราะเบาๆแล้วโบกมือให้สหายทั้งสองที่ขึ้นไปชั้นบน ตอนนี้จึงเหลือเพียงแค่นางคนเดียว ซิ่งถิงเดินเข้าครัวไปแล้วหยิบนำเอาข้าวเหนียวมะม่วงที่ยังคงเหลืออยู่ออกมา พร้อมกับถ้วยน้ำชาสองถ้วยไปวางเอาไว้ที่โต๊ะในสวนเล็กๆหลังร้านเพื่อรอคอยหยวนเชา เงาดำเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วหลบเข้าที่มุมมืด ซิงถิงสัมผัสได้ถึงเสียงบางอย่างจากข้างหลังนางยิ้มออกมาบางๆก่อนที่เสียงอ่อนโยนจะเอ่ย
เจ้าหิวหรือไม่ ออกมานั่งกินขนมกับข้าก็ได้นะ
ขนมหรือ
เสียงแหบแห้งเอ่ยถามกลับก่อนที่ร่างสูงเกือบจะเท่านางเพราะใส่รองเท้าเสริมส้นโผล่ตัวออกมาเล็กน้อยเพื่อยื่นหน้าออกมาดู บนโต๊ะหินที่ไม่เคยมีผู้ใดมานั่งอยู่นานปรากฏร่างของบุรุษหน้าหวานที่เขาเคยเจอครั้งเข้าร่วมการประลอง คนใจดีคนที่สามที่ไม่เอ่ยว่าเขาเป็นปีศาจ
ใช่ อร่อยนะ
ซิงถิงส่งยิ้มให้เขาอีกครั้งเมื่อเห็นว่าคนที่ซ่อนตัวอยู่ยอมออกมาเจอหน้านางแล้ว มือขาวแม้จะไม่กระจ่างใสเท่าไรนักเลื่อนจานข้าวเหนียวมะม่วงออกห่างจากตัวเล็กน้อย ร่างภายใต้ผ้าคลุมแลดูลังเล แต่เพราะท้องที่เริ่มจะร้องหิวทำให้ยอมเดินออกมาจากมุมมืด เขานั่งลงตรงฝั่งตรงข้ามของนาง ซิงถิงเพียงส่งยิ้มให้เท่านั้นเมื่อเห็นเขาคว้าจานข้าวเหนียวมะม่วงเข้าไปในผ้าคลุม นางไม่อยากที่จะเร่งรัดเขารอให้เขาค่อยๆเปิดใจจะดีกว่า เพียงไม่นานนักจานเปล่าก็ถูกส่งออกมาคืน บนจานมีคราบเลือดหลงเหลืออยู่บ่งบอกได้ว่าเด็กคนนี้คงจะเอาเลือดไปราดบนอาหารกินอีกแล้ว นางจึงส่งน้ำชาให้เขากินล้างปากด้วย
อร่อยหรือไม่
อร่อย
เจ้ามาเยี่ยมคนผู้หนึ่งหรือ
นางลองถามลองเชิง ผู้ถูกถามเงียบไปชั่วครู่ หมวกสานขยับลงเล็กน้อยเป็นการพยักหน้ายอมรับว่าใช่ ก่อนที่จะเอ่ยถามกลับ
เจ้าไม่กลัวข้าหรือ
ทำไมข้าต้องกลัวเจ้าด้วยล่ะ
คนอื่นกลัว
คนอื่นกลัวเจ้าแล้วไง ข้าไม่จำเป็นต้องกลัวตามไม่ใช่หรือ
นางเอียงคอถามอย่างสงสัย
ที่กลัวนั้นเพราะใบหน้า หรือเพราะเจ้ากินเลือดล่ะ
ไม่มีเสียงตอบรับจากคนที่ถูกถาม ซิงถิงจึงยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนอีกครั้ง นางไม่เห็นใบหน้าใต้ผ้าแพรสีดำสนิทจึงไม่อาจจะรับรู้ได้ว่าเขากำลังรู้สึกเช่นไร แต่จากการที่นั่งคุยกันแบบนี้ นางรู้สึกถึงความหดหู่และเศร้าในน้ำเสียงของเขา จึงเปลี่ยนเรื่องถาม
ที่นี่เคยเป็นร้านอาหารที่สวยมากใช่หรือไม่
ใช่
เสียงที่แลดูสดใสขึ้นเอ่ยตอบ
ถังหลินทำอาหารอร่อย ร้านสวยขายดี เขาสอนข้าทำอาหารด้วย เป็นสหายคนแรกของข้า เป็นคนใจดี
ภาพคนสวมชุดพ่อครัวที่ถูกฆ่าตายต่อหน้าปรากฏขึ้นมาในหัว เลือดสาดกระเซ็นกลิ่นคาวคลุ้งกระจายทั่วตัวแม้แต่ภายในปากของเขากับบุรุษชุดดำผู้หนึ่งที่ยิ้มเหี้ยม ดวงตาภายใต้ผ้าคลุมเบิกกว้างสั่นระริก สองมือเล็กกุมหัวของตัวเองพลางสะบัดอย่างแรง
เพราะข้า เพราะข้า
หยวนเชา เจ้าต้องกินเจ้าจะได้มีชีวิตอยู่ต่อ
ไม่ท่านพี่ เขาเป็นสหายข้านะ ท่านฆ่าเขา
หยวนเชา นักฆ่าไม่มีสหาย
หยวนเชาร้องโหยหวนอย่างทรมาน
ซิงถิงเป็นอะไรหรือไม่
เยว่สือรีบกระโดดออกจากหน้าต่างห้องนอนของตนเองพร้อมในมือถือดาบ เขาใช้ทางลัดจากหลังคากระโดดลงมาคว้าตัวสหายให้ออกห่างจากร่างใต้ผ้าคลุมสีดำทันทีแล้วยืนขวางหน้านางเอาไว้ อู๋ซวนเองก็รีบลงตามมาเช่นกัน เยว่สือทำหน้าเครียดเพราะแรงกดดันมหาศาลที่เหมือนจะเอาชีวิตของทุกสรรพสิ่งที่อยู่ๆก็ทะลักออกจากร่างเล็กที่ทรุดลงไปกับพื้น ซิงถิงถึงกับทำอะไรไม่ถูก เพราะเมื่อสักครู่เขายังคุยดีๆอยู่เลย แต่เพียงแค่ชั่วพริบตา ร่างที่ทรุดอยู่ก็หายจากไปอย่างรวดเร็วเหมือนกับไม่เคยมีอยู่
อะไรกัน
เยว่สือกับอู๋ซวนนิ่งเงียบ เขาสองคนนั้นก็แอบฟังอยู่ข้างบนเหมือนกันจึงรู้เห็นทุกอย่าง แม้จะไม่ได้ยินทุกถ้อยคำ
ข้าว่าอย่ายุ่งกับเขาจะดีกว่า
เยว่สือพูดออกมาอย่างจริงจัง อู๋ซวนเองนั้นก็เห็นด้วย ซิงถิงไม่มีทางเลือกจึงต้องพยักหน้ารับ ก่อนจะแยกย้ายกันไปพักผ่อนโดยลงกลอนประตูหลังร้านอย่างแน่นหนา แม้อู๋ซวนและเยว่สือจะสบายใจขึ้นมานิดหน่อยเพราะทราบว่าคนใต้ผ้าคลุมปริศนานั้นไม่ได้มีท่าทีที่จะมาทำร้ายพวกเขา แต่ก็ไม่ไว้วางใจอยู่ดีส่วนซิงถิงนั้นนางพยายามนึกเหตุผลว่าเหตุใดเขาถึงมีท่าทีเปลี่ยนไป เหมือนกับว่าสาเหตุของการเสียชีวิตของเจ้าของร้านคนเก่าที่เช่าร้านนี้หยวนเชาจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ลึกเข้าไปภายในป่า
อา อาจารย์
ร่างโซเซเดินเข้ามาในกระท่อมหลังน้อยก่อนจะทรุดตัวลงนอนบนเตียงของตนเองจนเกือบจะทับกระต่ายสีขาวขนปุยตัวหนึ่ง โชคดีที่มันหลบไปได้ทัน
อาจารย์ ท่านพี่เขา
บุรุษร่างโปร่งที่ถูกเรียกว่าอาจารย์หยุดตำยา ก่อนจะลุกขึ้นไปเทยาที่ถูกต้มอยู่ในหม้อใบเล็กใส่ชาม แล้วนำมาให้ศิษย์ที่กำลังทรมานเพราะฝันร้ายอีกคราว ใบหน้าที่ซีดอยู่แล้วซีดลงมากกว่าเก่า เหงื่อผุดขึ้นมาบนหน้าผาก ผมที่ถูกดึงถึงร่วงออกมาเป็นกระจุก ริมฝีปากถูกกัดจนห้อเลือด
เจ้าแค่ฝันร้ายเท่านั้น ไม่เป็นไร พี่ของเจ้าเขาไม่อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว มาทานยาก่อนเถิด
มือใหญ่ลูบหัวคนบนเตียงเบาๆเป็นการปลอบโยน พร้อมกับค่อยๆป้อนยาควบคุมจิตใจให้ กระต่ายน้อยสีขาวขนปุยเองก็วางขาหน้ามันลงบนหลังมือเขาเหมือนกับจะปลอบใจเช่นกันหากชอบ อย่าลืมกดถูกใจและ ซับสไครบ์ กันด้วยนะ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ